สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตุ๊กซ่านะคะ ก็จะมาพูดถึง หวานใจตุ๊กซ่านะคะ พี่หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ค่ะ ไหนๆก็ได้พูดถึงประวัติไปแล้วนะคะ เราก็จะมาพูดถึงอีกมุมมอง 360 องศาให้ครบด้านนะคะ เราจะไปย้อนตำนานรักพระเอกตลอดกาลนะคะ ศรรามเทพพิทักษ์นะคะ จากอดีตหวาน ปัจจุบันก็ เป็นน้ำผึ้งขม ย้อนอดีตชีวิตรักพระเอกตลอดกาลนะคะ ศรรามจากอดีตถึงปัจจุบัน หลังจากที่มีข่าวการหย่าของพี่หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์และก็คุณติ๊กกนิษฐริน พัชรภักดีโชติหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ที่กำลังได้รับความสนใจในขณะนี้ เราก็จะไปส่องกันเลยนะคะ ตอนแรก ศรรามกับนิโคลใช้เวลาร่วมกันเป็นเวลากว่า 9 เดือนสำหรับคู่รักรุ่นใหญ่ศรรามและนิโคลเทริโอ โดยระหว่างที่คบกันหนุ่มศรรามได้โพสต์รูปของลูกชายของสาวนิโคลอยู่เสมอ ดูเป็นภาพที่อบอุ่นและสมบูรณ์แบบ แต่ทว่าคบกันได้เพียง 9 เดือน ก็ต้องโบกมือลากันไป จนทุกคนพากันสงสัยถึงเหตุผลการเลิกราของทั้งสองคน ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันหน่อยดีกว่า หนุ่มศรรามเคยเปิดเผยในรายการของวูดดี้ว่าตนเองเจอกับนิโค ตอนถ่ายทำ MV เพลงอยากหมุนเวลา ซึ่งหนุ่มศรรามที่ทำงานในวงการเบื้องหลังกองถ่ายและได้มีโอกาสมาช่วยทำการถ่ายทำทำให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้คบหากัน สวีทหวานควงกันไปเที่ยวต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง จนมีบางกระแสข่าวว่าทั้งคู่นั้นได้จัดเตรียมงานแต่งงานไว้เรียบร้อยอีกด้วย แต่ความหวานก็อยู่ได้เพียง 9 เดือนเท่านั้น เมื่อทั้งคู่ไม่ลงรูปหวานเหมือนแต่ก่อน จนมีข่าวว่าได้เลิกลากัน ซึ่งสาวนิโคลให้สัมภาษณ์ที่งาน Leo Present Seal 15 ปี คอนเสิร์ตของวงซิลได้ ว่าแยกทางกับพระเอกหนุ่มแล้ว เช่นเดียวกับหนุ่มศรราม ก็ชี้แจงใน IG ส่วนตัวว่าไม่มีมือที่ 3 ระหว่างความสัมพันธ์ของเขาและนิโคลอย่างแน่นอน หลังจากที่มีข่าวเลิกรากับนิโคลไปได้ 3 เดือนนะจ๊ะ หนุ่มศรรามก็มีข่าวกับสาวน้ำฝนทวีพร ซึ่งเธอเคยมีกระแสข่าวว่าเป็นมือที่ 3 ระหว่างหนุ่มศรรามและนิโคลอีกด้วย สาวน้ำฝนมีดีกรีเป็นอดีตนางงามมิสทัวริซึมไทยแลนด์ 2011 นะจ๊ะ กรณีสาวน้ำฝนกับหนุ่มศรรามนั้นเคยมีประเด็นแชทหลุดแถมมีภาพแนบชิดกันออกมาด้วย จนสาวน้ำฝนต้องออกมาแถลงว่าตนเคยไปที่คอนโดของฝ่ายจริง ก่อนที่ขาดการติดต่อกันไป ซึ่งสาวน้ำฝนเคยได้เปิดใจว่าตนได้รู้จักกับหนุ่มศรรามมานานแล้ว ซึ่งทางฝ่ายชายเป็นคนทักข้อความผ่านทาง Facebook พร้อมบอกว่าโสดและได้เลิกกับนิโคลแล้วเรียบร้อย พร้อมถามไถ่ว่าสบายดีไหมและก็ยันว่าเป็นพี่น้องไม่ใช่มือที่ 3 จ้า แต่เมื่อเวลาผ่านไปได้ไม่นานก็กลายเป็นเรื่องดราม่า เราสองสามคนระหว่างพระเอกหนุ่มศรรามน้ำฝนและสาวคนล่าสุดนะจ๊ะ ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ เนื่องจากหลังจากที่สาวน้ำฝนได้เลิกลากับพระเอกไปแล้ว เมื่อกลางปี 61 แต่ก็ยังลงรูปฝ่ายชาย และแท็กหาฝ่ายชายตลอดด้วยความห่วงใยและคิดถึง แต่หนุ่มศรรามออกมารับว่าเคยคุยกับสาวน้ำฝนแค่เพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น และในเวลาต่อมาติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ออกมารับว่ากำลังคบกับหนุ่มศรรามอยู่เช่นกันจ้า ไม่นานทั้งคู่ก็ได้จัดงานวิวาห์พร้อมจดทะเบียนสมรสหลังจากฝ่ายหญิงมีข่าวท้องได้2 เดือน อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้คนสนิทเก่าของหนุ่มศรรามอย่างสาวน้ำฝนเดือดตั้งสเตตัสเฟซบุ๊กว่าใครทำไรรู้อยู่แก่ใจ พอเกิดเรื่องหายเข้ากลีบเมฆหายไปแต่งงานมีลูก ใครใจหมากว่ากัน คิดว่าทำทานให้หมาว่าสั้น เมื่อเธอได้โพสต์ข้อความปริศนาว่าถึงหมาขี้เรื้อนท้องแก่ ข้อความค่อนข้างรุนแรง จนคนเข้ามาแห่คอมเมนต์กันสนั่นว่าต้องการด่าใครหรือเปล่า หมายถึงรักครั้งเก่าหรือเปล่า จนชาวเน็ตได้ตีความไปต่างๆนานาว่าหมายถึง ก็แล้วแต่จะคิดเนาะ ก็เกือบจะขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ และคนล่าสุดนะคะ สาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์ หรือว่าติ๊กกนิษฐริน สาวสวยรักสุขภาพที่หนุ่มศรรามแต่งงานและมีลูกน้อยด้วย1คน แต่เมื่อต้นปีก็มีกระแสดราม่าใหญ่โตว่าสาวติ๊กถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงหน้ากากอนามัยจนฝ่ายชายต้องเข้ามาช่วยชี้แจง ซึ่งหนุ่มศรรามได้มาชี้แจงถึงความจริงที่ว่าตนและภรรยาเตรียมตัวจะทำธุรกิจหน้ากากอนามัยอยู่แล้ว แต่หลังจากที่ทางการประกาศว่าหน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุม จึงตัดสินใจไม่ทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย และพร้อมคืนเงิน 900,000 บาทต่อผู้เสียหายจ้า จากนั้นวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะ คุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์ก็ออกมายอมรับว่าได้จดทะเบียนหย่า กับดาราหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เพื่อแก้เคล็ดเท่านั้น เนื่องจากมีพระมาทัก แต่รอบนี้ล่าสุดท่าทางจะไม่มีแพลนจดทะเบียนใหม่นะ เนื่องจาก หนุ่มศรรามโชว์ใบหย่าอีกรอบนะจ๊ะ เมื่อวันที่ 3 กันยาที่ผ่านมา พร้อมกับข้อความว่า เนื่องจากในระยะ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา มีบุคคลมาตามหาคุณติ๊กที่บ้านและโทรศัพท์หาผมหลายครั้ง ซึ่งผมก็ทำงานเกือบทุกวัน จึงขอความกรุณาผู้ใดก็ตามนะที่จะมาทำสัญญาธุรกรรมด้านการเงินต่างๆ นี่ ก็ช่วยติดต่อคุณติ๊กโดยตรงนะ ไม่ต้องมาที่บ้านนะ เพราะว่ามีผมกับลูกเนี่ยไม่รู้เรื่องนะคะ ก็โพสต์ใบหย่ามาเลย ซึ่งในใบหย่าก็หย่ากันตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 2563 จ้า จากนั้นคุณติ๊กกนิษฐรินก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวว่า หนูปิดหนี้ไปแล้วนี่ค่ะขอบคุณค่ะ แต่ทว่าหลังจากนั้นเธอก็ได้ลบคอมเมนต์ออกไป ล่าสุดนะคะ ก็คุณติ๊กนะก็มาออกรายการโหนกระแสก็อย่างที่เราได้ดูกันไปนะคะ ก็ยอมรับว่าติดพนันนะติด อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ล่าสุดนะพี่หนุ่มเขาก็ ด้านพี่หนุ่มศรรามนะจ๊ะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวอมรินทร์นะ บอกว่าได้มีการขอข้อมูลเรื่องราวต่างๆหลังโพสต์เรื่องหย่ากับ ฟังสัมภาษณ์ไปแล้วเนี่ยก็มีจริงบ้างไม่จริงบ้างนะก็พี่หนุ่มบอกว่าไม่ขอพูดให้มัน ไม่อยากจะต่อความยาวซ้าวความยืดดีกว่านะพี่หนุ่มคงไม่มีให้สัมภาษณ์แน่นอนเพราะอยากให้ทุกอย่างจบลงแค่นี้พร้อมทั้งบอกอีกด้วยว่าหากติ๊กนะกนิษฐรินนะตั้งหน้าตั้งตาทำงานเป็นคนใหม่ชีวิตดีขึ้นเขาก็โอเคคืออย่างน้อยเขาก็ยังเป็นแม่ของลูกก็อยากให้ วันหนึ่งเนี่ยให้มาดูแลลูกบ้างแต่ตอนนี้ มันไม่พร้อมจริงๆตอนนี้สภาพจิตใจของ พี่หนุ่มศรรามเราก็บอกว่ามันก็ไม่มีใครสนุกต่างฝ่ายก็ต่างเสียใจแล้วก็ตัวพี่หนุ่มเองก็เป็นคนที่ทุ่มเททุกอย่างนะทุ่มเททุกอย่างทำเพื่อลูกเพื่อเมียตั้งแต่แรกเราก็จะเห็นใน IG พี่หนุ่มก็จะลงรูปอะไรที่เกี่ยวกับวีจิเกี่ยวกับติ๊กเกี่ยวกับ คุณแม่ก็คือพี่หนุ่มรักครอบครัวนะ คือทุ่มเท ให้กับวีจิมากเพราะว่าพี่หนุ่มก็ ใช้เงินทำบ้านไปด้วยก็หมดไปเยอะนะแล้วก็ยังมาใช้หนี้ให้เมียด้วย ก็หวังว่า คุณ ติ๊กนะคะจะเป็นคนใหม่นะ น่าจะตั้งใจ ทำมาหากินเลิกการพนันให้ได้นะเราก็หวังว่าอยากให้มี กลับมาเป็นครอบครัวนะก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะก็ส่งใจให้พี่หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ค่ะยังไงก็จะติดตามผลงานพี่หนุ่มตลอดไปนะจ๊ะ Love you ศรรามเทพพิทักษ์พระเอกในดวงใจ